สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
<laughs> พี่น้องเอ้ย ว่างจากขายเฟอแล้วก็สิมาเลาะป่าหาเห็ด มาฮอดป่าแล้วได้พี่น้อง เขาเจ้าว่าเห็ดปวกออกแม่น้องบอยได้อยู่บ่ได้ พี่น้องสบายดีเด้อ พี่น้องเบิดสุขุสุคน มาปุ๊บก็เห็นปั๊บพี่น้องเอ้ย เลยบ่ได้เปิดคลิปมาเลยว่าสิบ่หมาน มาแล้วหมานนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ กำลังงาม กำลังงาม
เสียมสิขุดนี่
นี่พ่อน้องบอยสิขุดแล้วเด้อพี่น้อง เห็นนำกันบ่นี่ เห็นนำกันบ่นี่ กำลังงามงาม
ขุดก็ได้
ใช้ในเท้า เนี่ย เบิ่งให้พี่ให้น้องเบิ่งนำในเห็ดปวกนั่นนะนี่
นี่
นั่น อุ้ยงามแต่แท้ มาพี่น้อง มา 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 มาเก็บนำกัน มาเก็บเห็ดปวกนำกันเด้อ แม่น้องบอยเป็นคนที่มักหาเห็ดสุดๆ ได้ยินว่าเห็ดออกแล้วอยู่บ่ได้ เห็นคลิปเบาเอื้อพี่น้อง
อ้าว
มาเก็บเห็ดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เน่าก็มีเด้
เฒ่าแล้วบ่เฮ้ย
นี่มันเน่าก็มี ถืกฝน
มันถืกฝนนี่นะพี่น้อง ยังงามอยู่นี่ ดอกก็ใหญ่ๆ ตุ่มๆ เห็น
นี่ นี่แหละเขาขายมันเฒ่า
ใช่ใช่ใช่
นี่มันไปส่ง
โอ้ย มันบ่อยากโฟกัสพี่น้องเอ้ย อีเฒ่าก็ได้ อีเฒ่าเอ้ย อย่าให้พี่อย่าให้น้องตาเลี้ยงตาลายน้ำลาย นี่ กำลังตูมงาม มันมาน มันมานนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาลุ้นมาเชียร์แม่น้องบอยกับพ่อน้องบอย สิพอได้แกงแลงนำเขาเจ้าบ่ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ สิ 4 โมงแล้ว แต่ก็ยังเข้าป่า
พี่
ใส่ โอ้ย น่ะงามแท้เนาะ งามเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกนะก็ออกตลอด ปีนี้เห็ดปวกสมาสร้างออกกระดอกกระเดี่ยแท้ ในไกลเบิดแล้วบ่แหละ เบิดแล้วบ่พี่น้อง หาอีกก่อน พ่อน้องบอยหาอีกก่อน ใส่ เออ เออ น่ะ เห็นอยู่เนาะ พี่น้องเอ้ยนะ
เห็ดปวกนี่คือออกน้อยแท้
คือออกน้อยแท้ฮะ เป็นเด็กจังใดจังบ่ สะลาบอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เก็บหม่องเดียวเต็มกระตาโลด โอ้ย ไปหานำกัน หานำกัน หาใหม่ หาใหม่ โอ้ย พี่น้องจ๋า พ้ออีกแล้วหย่อมหนึ่ง ตัวนี้แฮงแต่งามพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเป็นหยังคือบ่หลายฮะ เนี่ย มีอยู่ซ้ำเนี่ย พ้อทีละหย่อม ทีละหย่อมก็ยังดีเนาะพี่น้อง เอาเก็บ พ่อน้องบอยเก็บนี่เสียม พี่เสียม
มาเสียมขุดบังก่อน มันอยู่เลิกกูตื้น
งัดทางงัด พ่อน้องบอยงัดทางงัด แต่ว่าดอกมันนะกำลังงามพี่น้องเอ้ย บ่เสียแฮงที่แม่น้องบอยแล่นมารอบค่ำเนาะพี่น้อง หารอบค่ำ รอบเช้าหาบ่ได้ ขายเผอพี่น้องเอ้ย เห็นเป็นย่อมๆ กะโอเคอยู่ดอก คันเห็น โอ้ย สะออนนำบ่พี่น้อง เบิ่งแน่นั่น เฮ้ย มีแต่จูมงามแท้ๆ เด้ เบิดบ่เฒ่า
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว เบิ่งแน่นะ หน่อยเดียว หาเบิ่งดู หาพี่น้องหา เป็นจังใดจังว่าออกหน่อยแท้เนาะ หึ พี่ อุ้ย พี่ แม่น้องบอยเห็นอีกแล้วย่อมหนึ่งพี่น้อง นี่ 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 เฒ่า ข่อยเห็นแล้ว เห็นอีกแล้วย่อมหนึ่ง เห็นนำบ่พี่น้อง เห็นนำบ่นี่ นี่ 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 กำลังงาม กำลังงามพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า กำลังงาม นี่ โอ้ย ใจซื่นขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย ใจซื่นขึ้นมาแล้วแหละจักหน่อย ใกล้สิพอแกงแลงแล้วเนาะ <laughs> พ่อน้องบอยเห็นแล้ว คึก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  เฮ้ย
ถอดเอาบัดนี้
สะออน
นี่
โอ้ย พี่น้องเอ๋ย
นี่
แน่ฮะ กรอบแท้ๆ เนาะ ดังปอกโลด กรอบกรอบพี่น้อง อยู่ไสอีก เดี๋ยวเก็บแล้วจังเลาะอีกพี่น้อง เลาะอีกรอบๆ เบิ่ง กำลังตุ่มๆ เนาะ กำลังโผล่
มันกัดกินไปหมดแล้ว มันกัดกินหัวมันเนี่ย
พี่น้องเอ๋ย จูมงาม กำลังโผล่จากดินเนาะ
คือดอกน้อยแท้
ซำนี้ตัวเห็ดปวกหยังเกาะ เห็ดปวกเขาดอบ่จักเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าเห็ดปวกน้ำแกง ผู้เฒ่าเพิ่นว่า แม่น้องบอยก็บ่ค่อยฮู้ปานใด เห็ดปวกมันสิเป็นช่วงๆ เป็นยามๆ แล้วผู้เฒ่าเพิ่นก็สิเอิ้นเห็ดปวกอันนั้น เห็ดปวกอันนี้ ถ้าออกครั้งแรกเพิ่นก็สิว่าเห็ดปวกปี ผู้เฒ่าเพิ่นพาว่า เห็ดปวก อ้าย บงกือ
กือ กือ
บงกือ <laughs> มากินเห็ดอาหารเพิ่นเนาะ ยาเพิ่นแหละเพิ่นกิน ไปหาอีกพี่น้อง พี่น้องจ้า ซอยหาแน่ ซอยแน่ อยู่ทางใด เดี๋ยวพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเลาะก่อน พี่น้องสิตาลาย พี่น้องจ๋า หมานอีกแล้วพี่น้องจ๋า เห็นนำบ่ อุ้ย แดดยามแลงกำลังส่อง เห็ดปวกขาวจั๊วะ พี่น้องเอ๋ย เบิ่งแน่นี่ อุ้ย แม่น้องบอยมายามแลงอีหลีอีหลอ เอา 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 พ่อน้องบอย เอา อย่าปากดัง อย่าปากดัง
เขาบ่ได้ยินดอก
ปาก เขาเจ้ามาเอางัวเอาควายเขาแลงยามแลงเนาะพี่น้องเนาะ สองเฒ่าได้เฮ็ดหยังเขาเจ้าว่า โอ้ย สะออนเด้พี่น้องเอ้ย พี่น้อง สะออนนำอยู่บ่นี่นะ
บ่ บ่ได้เก็บ <laughs>
อยากเก็บเด้ อยากเก็บนำเด้ อันนี้เนาะ เพิ่นว่า คนดวงดีมายามใดก็ได้ แม่นได้เนาะพี่น้องเนาะ
เบิ่งมันสิเอา นี่
โอ้ย นี่ โอ้ย อยากเก็บนำเด้ เหลือใจเด้
เฮ้ย เจ๊สีบ่มา
เจ๊สีเอ้ย เมื่อวานนี่เจ๊สีนัดป้าบัวอยู่ได้พี่น้องว่ามื้ออื่น มื้ออื่นเนาะ ได้ข่าวว่าเห็ดปวกออก
เจ๊สีบ่มา
สงสัยเจ๊สีไปหาทางใหม่ หรือว่าใดบ่ฮู้ หรือว่าเจ๊สีแสดงคอนเสิร์ตเดิกก็เลยพักผ่อน
เจ๊สี
จั่งใดก็ช่าง โอ้ย
เจ๊สี
พี่น้องจ้า
เบิ่งได้เจ๊
พี่น้องจ้า สะออนนำบ่นี่นะ นี่นะ เอาให้เบิดได้เฒ่า เอาให้เบิดได้ กว่าสิย่างหาพ้อ
นี่
ย่างมาได้ระยะหนึ่งพี่น้อง พ้อหย่อมที่สาม ยังอยู่ได้เฒ่านะ ถมไว้อีกเด้อเฮ้ย ให้มันออกอีก ถมไว้เฒ่า ใบตองปกไว้คือเก่า นี่กบเกลื่อนเนาะพี่น้องจ้า หา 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 เป็นจังได๋เฮาเห็นคือเป็นหย่อมๆ จังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ไม่ว่าแนวใด เบิดอีกแล้วบ่ ฮะ มีอีกบ่ มีอีกบ่เฒ่า มีอีกบ่ ใส่ ใส่ ให้พี่ให้น้องเห็นนำแน่ โอ้ย บ่แม่นมันอยู่ทางในมุงๆ พุ้นบ่เนาะพี่น้อง นี่นะ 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 โอ้ย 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 มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย แดดกะส่องยามมื้อแลง เห็ดปวกขาวจั๊วะแล้วบัดนี้ งามแท้งามว่า
แก้ว
นี่แหละ มื้อเช้านี่เป็นจุ่มเนาะ เฮาลงมารอบบ่ายเลย 4 โมงกว่าแล้วได้พี่น้องเอ้ย ตะเว็นก็ผู้ค่อยค่ำเลย โอ้ย สิหาแล้วบ่เนาะ หาเห็ดมื้อนี้เนาะ แม่น้องบอยนี่ โฟกัสหาก็ โฟกัสหาก็ ใส่หยังก็ เรดาร์จับ เรดาร์จับ
GPS GPS จับเห็ด ใครมี GPS มาหาจับเอาเห็ดให้แน่
พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย พ่อน้องบอยทั้งหาอันนั้นหมู่นี้ หมู่นี้พี่น้อง ทั้งหาหน่อหักหน่อโจด ทั้งเก็บเห็ดปวก ได้หลายเติบแล้วได้พี่น้องจ๋า พอแกงแล้วเด้อ คันตะว่านั่นก็ได้ นะ
นี่
โอ้ย นั่นนะ เพิ่นละพอเฒ่าหาอีกเฒ่า
หามันก่อน
พี่น้อง เริ่มสิเคิ่งตาแล้วได้ สองสามหยุ่มก็ได้พี่น้องจ๋า หาอีกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คันสิพาย่างมันก็สิตาลาย เดี๋ยวถ้าแม่น้องบอยเจอแล้วแม่น้องบอยสิพา จะให้เบิ่ง เห็นบ่ เห็นบ่ ว่าแล้วแม่น้องบอยว่าสงสัย สงสัยอยู่ในนี่นะ ใบตองมันเคิงๆ ค่อยเอาออกเฒ่า มันสิแตก โอ้ย พี่น้องเห็นนำบ่นี่ เห็นนำบ่ อุ้ย มาเด้อคนเอ้ย อันนี้แหละเพิ่นว่า คนดวงดี ไปตอนไหนก็ได้เห็ด ว่าซั่นดอกว่า <laughs> โอ้ย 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 พี่น้อง อยากเก็บเด้ แต่ก็บ่มีมือกล้อง ปล่อยให้พ่อน้องบอยจัดการ
เตรียมก่อน
เตรียมมางัดเฒ่า เตรียมมางัด พี่น้องจ๋าเห็นบ่นี่ เป็นก้อนเป็นกลุ่มอยู่นี่นะ งามแต่แท้นี่นะนี่ ดอกตุ่มๆ ตุ่มๆ เต็มตากับบาดนี้แล้วเนาะ เฒ่าเฮานี่เนาะ เต็มบ่เฒ่า เต็มตาบ่เฒ่ามื้อนี้
เต็ม เต็มหรือบ่เต็ม
แล้วมันสิอยู่ทางในๆ พุ้นเนาะพี่น้อง พุ้นเนาะ ใบตองเป็นเคิงๆ นะเนาะพี่น้องเนาะ ต้องมีแน่ๆ เลย แต่ว่าฮกเหลือเกินพี่น้องจ้า มื้อนี้พุ้น เป็นเครือเป็นเถาวัลย์มุงๆ อยู่เนี่ย เฮ็ดจั่งใดสิเอาได้บาดนี้ หึ คือบ่ออกเป็นแปนแน่ล่ะ หึ โอ้ย พี่น้องก็สิตามืดตามัวเลยเนาะพี่น้องจ้า อ้าย ขอโทษเด้อ ขอโทษเด้อ ใส่อีเฒ่าถ่าย เวียนหัว ตามัวตาลายจั่งใดก็อดเอาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งนำกัน เก็บนำกัน มา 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 โอ้ย เอาใจช่วยแม่น้องบอยให้ได้เต็มตาเด้อมื้อนี้เด้อ นี่ ติ่งแน่ก็บ่ได้ อีเฒ่านี่มั่วโลด เก็บเฒ่า เก็บเฒ่า เก็บ โอ้ย สะออนกำลังงามพี่น้องเอ้ย งามอีหลีได้ กำลังงะดอก แถวบ้านแม่น้องบอยว่าเป็นกุบแก้ว กำลังเป็นกุบ กำลังงะดอก
เอาขยะเอาตีนมันเนาะ
ดึงเอาโลด
ทำดอกมันเนาะ
เอาไปกามันเปื้อน ดึงเอาโลดเฒ่าเอ้ย แต่จับแฮงได้มันบวบตีนมันนะ จับเบาๆ
มันจะขึ้น
ว้าว บีบจำดินพอ แล้วก็ค่อยถอน
ใครจะมาถอนซอย มาเด้อ
เอิ้นพี่เอิ้นน้องแน่ พ่อใหญ่พร เก็บอยู่งุกงุก ไม่บอกไม่กล่าวไม่เรียกเลย
เก็บซอยแน่ พี่อะไรก็ พี่อันห้อง พ่อใหญ่พรน่ะ พี่อะไรวะ
พี่จรัญ
พี่จรัญ มาเด้อพี่จรัญ มาเก็บเห็ดปวก <laughs> ซอยพ่อใหญ่พร นี่พ่อใหญ่พรเห็นนี่ เจ้าบ่อยากเก็บซอยค่อยบ่
เอ้ย นั่นน่ะพี่น้องจ๋า แขนกะเคิ่งขอนตาแล้วได้พี่น้องจ้า แต่ว่ายังบ่ทันได้ใส่หาจับหาหม่องทุกมุม ทุกซอก ทุกมุม เดี๋ยวให้พ่อใหญ่พรจัดการ ให้พ่อใหญ่พรหา เอาเสียมเขี่ยหาเด้อเฒ่าเด้อ มันต้องออกบริเวณนี้แหละเฒ่า มันเป็นนี่นะพี่น้อง มึงแน่นี่ มันหก มันเป็นเถาวัลย์มุงๆ แล้วมันก็ออกนี่ เนี่ย ใต้ต้นสะแบง
สัญญาใต้ต้นสะแบง
มีแต่ใบสะแบงนี่
ว่าฮักอ้ายแฮงชั่วดินและฟ้า
เบิดแล้วบ่ครับ อุ้ย นี่ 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 ให้พี่น้องเบิ่งนำแน่นี่ โอ้ย งามพี่น้อง เอาให้พ่อใหญ่พรหาอีกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องเด้อ
พี่น้องจ๋า หาต่อไปก็บ่หมานแล้วจ้า บ่พ้อ คือสิได้ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้อง พอได้แกงแลงอยู่ พ่อน้องบอยก็ออกจากป่าแล้ว
นี่ดอกงาม
ไหน
เนี่ย
อีเฒ่าก็บ่อยากโฟกัสพี่น้องเอ้ย
คันล่ม คันล่ม
มาอวดเห็ดปวกพี่น้องจ้ะ ดีใจมาหารอบแลงผลมานเห็ดปวก
อันนี้ของแถมหน่อไม้โจด
ได้หน่อโจดพร้อมได้พี่น้อง โอ้ เกือบพอแกง หน่อโจดก็งามงาม ปอกเอาอย่างดีเลย
ได้แกงหนึ่ง
ได้แกงหนึ่งพี่น้อง เอาเป็นว่าแม่น้องบอยก็สิเก็บภาพบรรยากาศตอนแลงๆ ไว้ส่ำนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่า เป็นกำลังใจให้ครอบครัวแม่น้องบอยและเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่า คือเก่าคือเดิม ขอบบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้องจ้า ไปละจ้า บ๊ายบาย